มันก็เริ่มเรื่องมาแล้วเนาะคราวนี้พี่น้องเอ้ยมันก็เริ่มมา แล่นไปแล่นมาเสยเฮ็ดตัวเป็นเด็กน้อย มีปีกพร้อมเด้คลิปนี้ เบิ่งซัวแล่นไปจุบต้นไม้จุบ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 นิ่งๆเลยก็แล่นไปแล่นไปมาซุ่มผลบัดทีนี้ มันก็รวยอยู่เด้บ้านมันเป็นลูกเจ้าสัวเด้เนี่ยสัวเบิ่งนี่ก็เปิดซิปกุญแจลูกเจ้าสัวน่ะ 250,000เพิ่นได้เดี๋ยวนี้กุญแจพวกนี้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่มันก็ซุ่มในผลคอนโทรลตั้ง2ผลพุ่นน่ะสูเบิ่งดิล่ะ มันอยากเกินอยู่เด้ในคลิปนี้บ่มีหยังเฮ็ดหลายดอกบ่มีเจ้าทะเลเฮ็ดดีหมดล่มเล่น <laughs> ซ่องมันเพิ่งถือลบอีเมลซ่องไว้บ่โดนถึงกู้ได้ ก็เบิ่งแล้วโอ้เกมพลาดก็บ่มีบักจนเอ้ยเบิ่งหันเป็นลูกซัวอยู่เลย ก็บินเนี่ยบินบินบินก็บินเหาะเหาะกระโดดบินเอ้ยบ่แม่นกระโดดอะมังกรนะมันก็เห็นมังกรกับปลอม ปลอมโอ้เขาติ มันก็บินไปหาของต่อละบัดทีนี้ตอนแรกมันก็หาอยู่เกาะแรกมันก็ไปหาไปแล้วเนาะก่อนอัดคลิป <laughs> ก่อนอัดคลิปเนาะมันก็หาไปมันก็บินไปหาไข่มุกดำต่อละบัดทีนี้ว้ายมันก็หาต่อครับผมสิอยู่เฮ็ดหยังมันก็สิว่าเนาะหาต่อแหมครับหาต่อครับบินไปบินไป บินไป เขาก็สิว่ายำกระดูกพ่อนี่คือแสบเลย ก็ตามนั้นแล้วเนาะก็บินไปซื้อพี่น้องเบิ่งเดียวแล้วบ่เฮ็ดหาหยังเลยบินอย่างเดียวนี่บ่โดนซ่องบิน <laughs> บินมาฮอดเนาะพ่อหอยละโงกหอยเก็บบ่นะเก็บก็เก็บไปหอยแตกโอ้ชั่วไรเลยคุณทำหอยแตก สมน้ำหน้าแม่นครับบ่ท้อเด้ความพยายามมันหลายบักอันนี้ ก็บินต่อแล้วบินไปฮอดบินไปเกาะต่อไปแทนที่จะไปเกาะนั่นก่อนมาเกาะนี่เนาะบักปึกเอ้ย ก็บินไปหาตัวละครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็บินไปบินไปบินไป มันเสียงไก่ มันก็บินไปบินไปบินไปนกแต่แต่บินข้ามไปต้านนกกระเตียบินข้ามไปต้านนะ ก็บินไปมันเลี้ยวแล้วเลี้ยวลบหินหัวตำหินหัวแตกปังล่างนี่แบบนี้ว้าย มาหอดพ่อบ้านนี่ซื้อ มันพ่อก็ไปมองต่อไปสิอยู่พ่อเฮ็ดจังเนาะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะพอกันดิ บินไปบินไปเนาะจักเสียงหยังเนาะโอ้ก็พ่อละบาดนี้โอ้ยหลังจากนี้มันก็บ่พออีกเลยเด้สู่ ให้มันหาต่อไปมันก็บ่พอดอกดวงมันกากขนาด ก็บินไปมันก็เจอกระดูกเอเลี่ยนซาซาเกโยซาซาเกโยจีนสู้ว่าซาซาซาเกโยนะ จะเป็นซาซาเกโยแล้วล่าสุดกูนี่ ก็เป็นจังซั่นจังซี่ต่อไปแล้วเนาะเอา พอมันเป็นจังซั่นจังซี่มันก็บินไปจังซี่จังซั่น <laughs> ไปฮอดต้นปะการัง บินลงมาต้นไม้แล้วก็มุดหูจักทางกว้างๆมีมันบ่ไปเอ้ย พอมาฮอดปราสาทมันก็เพิ่งนึกได้เด้ว่าข้างในมันมีร้านค้าตลาดมืดตลาดสด ตลาดขายเห็ด มันจะเป็นเห็ดป่า เห็ดละโงก เห็ดนั่งเห็ดขี้ควายมีหมดนั่นล่ะ ก็มีเห็ดเข็มนำเด้อเห็ดเราแปลงร่างไปเนาะข้านไต่บันไดเนาะปกติ พอขึ้นมาฮอดมันก็ไปช้อปปิ้งแล้วเนาะช้อปปิ้งออนไลน์ มีชีวิต มันซีเวตยังไงล่ะโมโหแล้ว สร้างมันเนาะก็มีน้ำเลือดเจ้าทะเลมีดราก้อนสกิลเก็บกระป๋อม ก็ซื้อเบิดเนาะบ้านมันรวยเป็นสุลต่านเนาะบ้านก็รวยเด้อ เงิน19ล้านก็เฮ็ดหยังได้บ่หลายดอกบ้านมันจนอยู่ <laughs> เงินนี่แต่คันเรื่องอย่างอื่นนั้นก็รวยอยู่เด้ รวยแต่เขือ อย่าหวนได้ บ่มีหยังเฮ็ดก็วาบกลับเนาะบัดนี้ตอนแรกมันสิแล่นไปมันก็นึกได้ว่ามันวาบได้ <laughs> มันก็สิแล่นไปเด้อ พอมาฮอดมันมีหยังเฮ็ดอีกบัดนี้ ก็สิมาหารีวิวของก็สิหยิบดาบฟีนิกซ์มารีวิวนะเห็นบ่มันก็สิหยิบดาบฟีนิกซ์มารีวิว พอมันหยิบมารีวิวมันก็ ปืนไก่บ่ปืน นกอีก้อยนกแต่แต่เป็นคาไปต้านนะก็หยิบปืนมารีวิวเนาะนี่เวลาบ่ได้ใส่5ขี้สิเป็นจังซี่เด้อสิเป็นปืนเคลือบไฟ พอเป็นเคลือบไฟมันก็สิเป็นเท่ๆแล้วเนาะเอ้ยแบบเท่แบบเพื่อนเลยพี่น้องอ้ายละมา ก็เคลือบ5ขี้แม่เคลือบ5ขี้แม่ความสิอยากเบิ่งละแม่ห่วย มันก็สิไปรีวิวนกแต่แต่ครับไปต้านนั่นนี่ล่ะก็เท่อยู่เด้ล่ะใส่หินไฟเข้าไปแต่เอ้ยหินดูดเลือดเข้าไปมัน บ่เห็นมันดูดเลือดเด้บ่เห็นหินดูดเลือดเห็นแต่ไฟซื่อไฟเบิร์นน่ะ โอเคตามนั้นพ่อมันมา มันก็มามันก็บ่ไปเฮ็ดหยังต่อหรอกเนาะมันก็ รีวิว damage ก็ประมาณ 2,900 อะละมาเบิ่ง skill แรกกันนะ skill Z คลิกช็อตคลิกช็อตยังของมันนั่นล่ะคลิกช็อตคลิกควิกควิกบ่ควิกควิก ควิกช็อตแล้วโอ้ยเสียงยังห้องในเฮือนวะ พอฝึกซ้อนก็ซาดไปเนาะอุ้ยมันเป็นลูกไฟมันคือจังไฟศาลพระภูมินั่นล่ะตูดไปป้าดูไฟไม่รู้ ไฟเมนนะฟินเผาศพ บ้านพวกผาผีผู้ผาบูมบูมเพลงเพลงอย่างงี้โค้งๆขางๆกันแบบภาษาจะเป็นอีกแบบ damage ก็บ่ได้แห้งดอกเบิ่ง damage เอาบ่บอกดอก มีตาเบิ่งเอง <laughs> มีตาก็เบิ่งเองนะสู มันก็สิเป็นจังซั่นล่ะเนาะก็แบบเอ้ยหนาเนี่ยก็เปิดร่าง ultimate เจ็ตลีแล้วก็มีดาบเลนดาบเมจดีแห้งเป็นลูกซองหลวงพ่อป้วงเบอร์12ของพี่ยักษ์อะนะก็จะเป็นปืนลูกซองอะไรลากหัวคมชักเงี้ยมันซาดอยู่ข้างหลังไส้ทางอื่นเยอะแยะซาดเอาไว้เนาะหานมาหอแล้วก็เบิร์นน่ะไอ้เบิร์นน่ะ เบิร์นเผาหำนั่น ปูงลางปูงลางโค้งลงข้างล่างก็ตายโคโลแบบนี้ รีวิวเลียวกันนี้เงี้ยเราทาเมียมยังเนาะ วิธีหามันก็บ่ได้ง่ายดอกไปเฮ็ดอยู่โลกสองไปใช้เวลาอยู่โลกสองซะส่วนใหญ่ดอก บ่ยากดอก ดินปืนก็ใส่2,500นึง2,500กว่าๆนึงดอกบ่หลายทนดอกทนได้ทนหน่อยอร่อยชัวร์รู้จักบ่ มันก็สิมีผลแม่มอดขายกันนั่งเบิ่งผลขายบ่มีผลมังกรนั่งให้งากๆต่อยมีก็ซื้อบ่ได้ดอกมันจน มันก็แล่นมาเบิ่งเขาก็ตีกันเนาะหาสอหอมาหามได้รู้ตีกันหน้าฮ้าน มาหาสอหอ หาสอหอมาหา เอาสอหอมาขาเอาปพลก็ได้ เอากปพกกนจะชชปชชชปชช่วยช่วยชุ่งชื่อชาย บ่มีหยังเห็นก็แล่นเล่นแล้วบัดนี้มันก็แล่นมาหน้าเกาะ เพราะมันแล่นมาหน้าเกาะมันก็บ่มีหยังเฮ็ด มันก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะมันก็สิจบคลิปแล้วอ้อเฮียเดี๋ยวเจอกันเด้อเดี๋ยวไปฟังท้ายคลิป